สวัสดีครับ อู้ มาคันใหม่บ่คันนี้คันเก่านี่ ซุปเปอร์เกรดเนาะถึงไหนแล้วเนาะ ซุปเปอร์เกรด โอ้ปูพื้นแล้วครับ หรือว่าเจียออก ซุปเปอร์เกรดทำอะไรบ้าง โอ้ รถดำสวยๆจารัดเอ้า แกะไปไหนนี่ แกะออก ว้ากันชนสแตนเลส โอ้แก้มเลสใส่แล้วครับ ใส่แก้มเลสแล้วเหลือข้างหน้ากระจัง ต้องเอาไปชุบ กันชน ใช่กันชนเออกันชนก็ใส่ใหม่ โอ้ จะได้ออกตอนไหนเนาะอู้ ของใครนี่คันนี้ ขึ้นแล้วนี่ ขึ้นกระบะแล้ว รอรถหรือเปล่า โอ้ฝั่งนี้ใส่แล้วครับกรอบ โอ้อย่างสวยเลยครับ นี่ รถดำสวยๆจารัดแล้วก็มีเบอร์โทรครับ โอ้สวยงามมากเลย นี่ชุดแต่งน่าจะ ที่เสียตินสั่งหรือเปล่า ที่เสียตินสั่งเรือประกอบอย่างเดียว เดี๋ยวประกอบแล้วก็ทำสีหัว ใหม่ กระบะ นี่ขึ้นแท่นแล้ว เนี่ยผมชอบ ชอบอู่ชายใหญ่ทำทรงนี้ ไมโครมันจะขึ้นง่าย ผมเคยเห็นรถเอ่อของ คันที่ นั้นไมโคร โค้งนี่สวยงามมากเลยครับ โค้งเห็นไหม เวลาขึ้นมันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ ข้างหลังก็เป็นเหล็กบีม โอ้ แล้วไฟเลี้ยวเขาจะใส่ตรงไหน เจาะใส่ด้านล่าง หรือว่าใส่กับขา อันนี้หางของใครนี่
เนี่ย
คันนี้โอ้ อือ สิบล้อเหรอเอ้ยสิบสองล้อใช่ไหม อันนี้ทำสิบสองล้อใช่ไหม โอ้
หางมันเดียว
จากหกล้อใช่ไหม
เป็ด
เออจากแปดล้อ โอ้ ใครสั่ง
บึงการ
บึงการ
ลูกค้าเสียท็อปเขา
มัดจำเรียบร้อย
มาจำเรียบร้อย
อื
แต่มันจำไม่เยอะหรอกแค่สามแสนเองมาจำไว้สามแสน
ม ขนาดมัดจำไม่เยอะนี่นะแค่สามแสน อู้
พี่เช็ดบอกครับ มันมีอะคริลิกอะคริลิกอันนี้อะคริลิกเด่นสองลิตร ที่เหลืออีกสองปิ๊บเดียวเอา
เช็ดอะไร
ไว้เช็ดแล้วก็เอาอะคริลิกไว้ผสมสี
เช็ดมือเนอะ
เช็ดจุดมือล้าง ทำความสะอาด
อืมอันนี้ต้องตัดประมาณไหน อู้ อะไรนี่ ของมันเลยบ่นี่หรือว่า
ของมัน
มันใหญ่เลยเหรอ
ฮะของ
นี่ปกติมันต้องเป็นแบบนี้
ไม่ไม่ไม่
ไอตัวกลางอ่ะ
นี่ตัวกลางไง
ของผมอ่ะ
ฮะอ๋อใช่ใช่
เนี่ย
ไม่ต้องเว้าหลบแบบนี้ก็ได้แต่ไม่ต้องเว้าหลบก็ไม่ติดหรอกถ้าว่ามัน ถ้าว่าเราเสริมแหนบแล้วก็มีตัวรับช่วยเนี่ยไม่ติดไม่ติดหรอก
ไม่ติดใช่ไหม แต่นี่ติดเลยครับ
ติดแล้วเนาะมันแหนบแค่สองตัวแล้วมันไม่มีอะไรไปช่วยใช่ไหมคุณใส่ข้าวกี่ตันล่ะ
ยังไม่ได้
ห้าหกตัน
กะ หกตัน
นั่นนี่ มันจะอะไรจะไปเหลือถ้าว่ามีตัวตัวแหนบช่วยมันก็ช่วยกันไม่อีกสามตัวใช่ไหมมันก็ไม่ไม่ถึง
ก็ตอนแรกว่าจะเอาไปเสริมแหนบเสริมอะไรก่อนแหละพอดีเออขนข้าวก่อนนะ ไม่เป็นไร เอาเงินขายข้าวได้นี่แหละไปซ่อมก่อน
เป็นครู
ใช่ครับเป็นครูใช่ผิดเป็นครู
ใช่ไหมคุณเป็นครูเหรอ ทำไมถึงเป็นครู
ก็เราผิดไง
ไอ้ยา <laughs> ผิดเป็นครูครับ เฉียบ
งองอ เอ้าถามก่อน
ครับ
ชายใหญ่เคยทำผิดไหมล่ะเอาผมถาม
มันก็ผิดแหละ
เออมันก็มีกันผิดพลาดกันทุกคน
สอดินสอมันยังมียังลบเลย
ใช่ก็ใช่ครับนี่ครับดินสอยังมียางลบ ขนาดคุณครูยังผิด
ใช่
ขนาดนายกยังผิดเลยพูดอะไรง่ายๆเนาะ
ผิดตลอดแหละ
เออ ยิ่งผมนี่ยิ่งผิดตลอดเลย
อืมใช่ช่างเอียวไม่ต้องมาหาที่ถูกกับเขาหรอก
อืม ครับไม่มีที่ถูกผมรู้ตัวผมรู้ตัวครับ ถึงคุณไม่บอกผมก็รู้ <laughs> ฮาฮากันอีกแล้วครับ ทีมงานนี้เจอกันที่ไร ฮากันทุกทีเลยครับ ซีรีส์เจ็ด
จะเอาช่างเอียวไปเปรียบเทียบกับคนดีๆช่างเอียวก็ซัวมัดปีตัว
ไม่ได้ ไม่ได้ครับผม ผมสู้เอาผิดดีกว่า รถนี้เป็นรถช่างนะครับระบบ เครื่องเสียงเวลาเวลาพอเขากลับบ้านเขาก็จะเปิดไอ้ตัวฮัลโหลนี่แหละขายขายกระเทียมกลับบ้าน
เดี๋ยว
นะครับรายได้พิเศษของช่างนะครับใช่ รายได้พิเศษของช่างเนี่ย คือเขาทำรถไม่ค่อยพอนะครับ รายได้เสริมก่อนกลับบ้านแล้วก็มาที่อู่นะครับ เขาก็จะประกาศไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เคนใส่คันนี้ใช่ไหม
นะครับ
ใส่คันนี้ใช่ไหม
เครนใส่คันเขียวนู่น
อ๋อคันเขียวที่จอดอยู่นู่น
ดีมัน
กี่ตันครับพี่นี่
สามตันสาม
อือหือไม่ค่อยหนักเลยนะ
ที่ผม ลูกค้าเขาว่าสีที่มันมามันมีรอยถลอกบ้างอะไรบ้าง ผมก็เลยยิงทรายพ่นให้ใหม่เลย
โอ้
พ่นรองพื้นอยู่เดี๋ยวรอสีจริง
อันนี้เคนอันนี้ของเคนอันนั้น
นี่ปีกผีเสื้อไอ้สิบล้อ
พาวกี้ อันนี้พาวกี้ของสิบล้อ นี่ยิงทรายหมดแล้วใช่ไหมนี่
ยิงหมดแล้ว
รองพื้นแล้ว อือหือ สุดจัด ของเล่นเยอะมากเลย อยู่นี่ นี่แหนบสิบล้อ โอ้ข้างเขาใส่ข้างหน้า ต้องเสริมแหนบ อีกสองตับ สองตับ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  แล้วพรุ่งนี้เราจะขนข้าวได้ไหมเนี่ย
ทำไม
ขนอีกดิ
ก็คุณก็ใส่ แหนบไปก็ได้แล้ว คุณใส่เต้าแหนบช่วยไปคุณขา
ใส่เต้าแหนบไป
ใส่ตัวรองเต้าแหนบช่วย
ข้างหลังมันใส่ไม่ได้อะ
เดี๋ยวจะไปนำ
เอามันมีแค่สามตัวล่ะจะใส่ยังไง
มีสามตัวก็ใส่สามตัวไปก็ช่วยได้เยอะ น็อตก็ไม่มีอีกมีน็อตไหม น็อตก็ต้องเอาน็อตอย่างดีเลยนะถ้าน็อตธรรมดาใส่ขาด
ขาดอีก
น็อตไอ้เพากลางเหลือไหม
ไม่แน่ใจ
แสดง แสดงตรงนี้บ่ต้องไปเฮ็ดอีหยังเลยเว้าเองเลยนี่หว่า
เออ เว้าเองนี่
บ่ต้องเว้าอีหยังเลยนี่เนาะ
คุณไม่ต้องไปเว้าหลบแล้วเนี่ยเขาเว้าเรียบร้อยแล้ว
แก๊ส
เขาเอาให้แล้ว
เลยงามอย่างงามเลยเนี่ย
อย่างสวยเลยเนี่ย
ถ้าแก๊สถ้ายังบ่ได้งามปานนี้นะเนี่ย
เฮ้
อันนี้ แท่นแท่นแท่นกึ่งหลังถนน
ผม ผมก็ไม่มีความสามารถที่ทำได้เลยเนาะ
แท่นกึ่งหลังถนนเลย
พอ มาเต้นกึ่งอะ
แท่นกึ่งหลังถนน
ต้องบินขนาดนี้เต้นกึ่งอย่างเดียวอะ
แท่นกึ่งหลังถนน ใส่แต่ข้างหน้าไปก่อน ข้างหลังมันก็ต้องเอาน็อตโชกออกอีกหรือมันก็ต้องเจาะใหม่
เรือดันนี่นี่ ดันเกียร์ไว้ให้นี่
ใช้แค่ข้างหน้าไปก่อน และไอ้สายดำนี่แหละอีกโอ้ย ต้องไปเก็บอีกนะเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
ให้พี่ต้นไปเก็บให้ ต้องเอาเข้าไปที่อู่เขาก่อน
ในเก็บหยัง
เก็บยัง
ที่นู่นไง
ไปพี่ต้นไปเจอผมไปเก็บให้เลย
สายสาย น้ำมันเนี่ยนะ
เออนี่พวกนี้เลยลูกพี่นี่ละวะไปเก็บให้อีกนี่
อืมพี่เลย
พี่ไปไหนไม่ได้แล้วโดนกักตัว
โดนกะตัวเหรอ
ว่าจะไปเอาไปใส่บังฝุ่น ใส่แหนบอีก สามตับไหม ข้างละสามไหม
เนี่ยใส่ข้างล่างตัวเดียวพอแล้วก็ข้างหน้าตัวเดียว
แค่นั้นบ่
ครับแค่นั้นแหละ
คือมันฝืน
เอา
ถ้าใส่เยอะนะมันจะสูงถ้าใส่สี่ตัวจะสูงเลยแหละ มันจะเป็นรถสูงเลยแหละ แต่ว่าไม่เป็นไรรถกระบะมันต่ำสี่ตัวก็ได้ แต่สามตัวก็วิ่งได้แหละพอดีเลย
สามตัววิ่งได้ใช่ไหม พอดี
ใส่หินสิบตันอะไรนี่ได้เลย
ได้เลยใช่ไหมหน้าอีกหนึ่งหน้าข้างละหนึ่ง
ใช่ พี่ก็ไปซื้อ แหนบมา ชุดหนึ่งหน้าหลัง
โอ้เดี๋ยวเราเหลืออยู่ เห็นเหลือเต็ม
แล้วก็เอามานี่
เอามาตัดใส่
เอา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 มาตัดใส่ไง
เลือดกว่า ได้อยู่ที่สเตก็ไม่ต้องเปลี่ยนเบรกก็ยาวเหลืออยู่ได้อยู่ตัวหนึ่งพอดีเลย
หนึ่งสองหนึ่งสอง
แหนบตัวยาวไหม
ต้องเอาแหนบหูแหนบพวกนี้แหละตัดเอานี่
ฮะ
ต้องเอาแหนบหูแหละตัด
เอาแหนบหูตัดเอา
แหนบหูไม่แหนบหูก็ต้องแหนบตัวรองช่วย ข้างหน้าก็เหมือนกันก็ต้องเอาแหนบหูแหนบอะไร พอผมซื้อมามีแต่ตัดแหนบหูแหนบอะไรลงให้ลูกค้าทั้งหมด
อ้าว ถ้าแหนบอื่นไม่ได้
มันสั้นเลย
ใช่ไหม
ก็นี่มันก็สั้นใช่ไหม รองอยู่นี่เลยช่วยอะไรได้
อ๋อต้องเอาแหนบหู
แหนบหูนี่ตัดยาวๆนี่ตัดถึงนี่เลย อันนี้ก็ตัดใกล้ๆถึงนี่ ถ้าตัดยาวก็ชนน็อตตัวนี้อีกนี่
อืม ต้องเอามานี่แหละ เพราะว่าชายใหญ่รู้แล้วว่าต้อง นี่ยังไง ที่แน่ๆผมต้องไปหาเพลามากลึงก่อน
เพลาเก่าก็เอามาหวะไปที่โรงกลึง
ลง
เขาก็ท่อนหนึ่ง
ที่นางรอง
ลองลอง
นู่น
เอาเพลาเพลาไอ้ท่อนหลังมันอ่ะ
ตอนหลังนะ
อืม
นู่นเนี่ย
ฮะ
ผมว่าน่าจะเป็นท่อนหลังถ้าเหลือน่าจะเหลือท่อนหน้า
อยู่พี่ต้นก็มี พี่ต้นมีอยู่
ดูนั่น เนี่ยตัวยาวเห็นกองเส้นสี่ห้าใบอยู่
เดี๋ยวไปนอน
แหนบใช่ไหม
ไปแกงไปบอกพอเราเก็บผัก
โอเคครับแต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้
แกงเอา
ยังไงรอชมคลิปต่อไปสวัสดีครับ